ต้มปลากระบอกครับผม นี่ซื้อตั้งแต่เย็นนะ มัวแต่วิ่งส่งให้อาหารให้ลูกค้า นี่ พอเขาบอกแกงต้มปลากระบอกเอาเลย 50 บาท ใส่ถุงอยู่แล้ว ได้ปลาบอกไข่ไปด้วย โห ไม่ได้กินนานนะ สมัยอยู่ภูเก็ตนะ อยู่ไม้ขาวท่าฉัตรไชยอะ ไปกับนายหัวไปหาตรงสะพานสารสินเก่าอะ สะพานสารสินเก่าอะ นายหัวพาไปทอดแหตกปลาทุกคืนนะ ตอนอยู่โคกกลอยอะ อยู่โคกกลอยทางเข้าวัดเขาอะ ตอนนี้นายหัวย้ายไปอยู่ท่าฉัตรไชยนานแล้ว นายหัวไปซื้ออยู่แถวไม้ขาวอะ ซื้อที่สร้างบ้านอยู่แถวไม้ขาวอะ เมื่อก่อนแกพาไปตกปลาหว่านแหทุกคืนนะ พอไปอยู่ไม้ขาวแกก็ไปต่อเรือหาปลาในทะเลแถวสะพานสารสินนะ เฮ้ย วันนี้ได้กินปลาบอกไข่ สุดยอดไปเลยครับผม ไม่ได้กินนานนะครับผม ปลาบอกไข่ครับผม ปกติจะแกงส้มครับ สวัสดีครับ